อีกรอบหนึ่งแล้ว ตอนนี้ของเป็นมั่งแล้วกันนะ โอ้แล้วโคตรแหลกเลย ขอเป็น ขอเป็น ไม่เอา ตาแรกน่าน่าจะได้เป็น innocent นั่นไง ว่าแหละ อืมตานี้ใครเป็นฆาตกร sheriff ยิงทำไมอะ ฆาตกรยังไม่เผยตัวออกมาให้เห็นเลยนะ ฆาตกรอยู่ไหนถามจริงเหอะ เมื่อกี้เห็นเงาอะไรเขียวๆตรงนู้นอะ อืมเงียบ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  ยิงมั่วทำไม นาย sheriff อย่ายิงมั่วนะ โอ๊ย เอ็นด้วย นายเห็นแล้วเหรอ เจ๊เจ๊ผู้หญิงคนเนี้ย เนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยน่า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 ลงไปแล้วนั่นน่ะ ยิงมั่วทำไมอ่ะ เขาก็เป็นตัวของเขาอีกหิวไม่ใช่เหรอยิงมั่วทำไม เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย ศพอ่ะเฮ้ยเฮ้ย ว้ายไปช่วยด้วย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  วงแตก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 กันหมด เออ คนไหนเป็นฆาตกรเห็นอยู่เมื่อกี้ เออ ขอขึ้นด้วยขอขึ้นด้วยขอขึ้นด้วยโอเคขอขึ้นด้วยแล้วกัน เมื่อกี้ใครเป็นฆาตกรน่ะ เห็นอยู่แวบแรกมันตัวเขียวๆนั่นไง นั่นไง นั่นไง เสียงเมื่อกี้เนี่ย นั่นไง นั่นไง เสียงเมื่อกี้เนี่ย นั่นไง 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 เฮ้ sheriff ตาย ขอ trade กับผู้หญิงคนนี้หน่อยนะเอาไม่ trade เด็ก เอาเนี่ย trade ไหม ไม่ trade ครับ ไม่ได้เป็นนะโอเคเป็น ยิ้ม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  เอ้ยไม่โดนเว้ย ตะโกนนี่ไม่ได้เป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ยเนี่ย กลับร่างเดิมแป๊บจะไม่ใช่ฆาตกร เออ เงียบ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  มันเดินสีขาร้องเหมียวเหมียวแต่จะพูด มันเดินสีขาร้องเหมียวเหมียวพูด อืมฮันแน่รู้นะว่ายังไม่ได้กดไลค์คลิปเนี้ย ไปอยู่กดเองกดกด นี่แน่ ยิงไม่โดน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  เออ เอ้ยเสร็จเสื้ออีเวนต์ด้วยเย้เจ็ด เออเออ เออ ยังไม่ได้กดปุ่มตรงนี้เลยขอ ขอ ขอละ ขอกดหน่อยได้ไหม ขอเดาว่าในได้ร้อยหนึ่งนะเว้ย อะไรอะคิสตัลเลส ฮะคิทชั่นเหรอ อะไรอ๋อปืนลูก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 ปืนโอเคได้ แน่ รู้นะว่ายังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้ รออะไรอยู่กดดิกดกด กดโอเคกดแล้วนะ แก๊ป ขอบคุณค่ะ รออะไรอยู่กดอีกรอบดิกดอีกรอบใครเข้ามาใหม่กดแชร์ด้วยกดแชร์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  อะไรหัวเราะอะไร รออะไรอยู่กดดิกดกดกด โอ้ไออีอาร์ รออะไรอยู่โอ้โอ้ฉีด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 อยู่ในห้องนู้น นู่นอยู่นู่นเห็นไหมอยู่นู่น ฮ่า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  ฮันแน่รู้นะว่ายังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้ รออะไรอยู่กดดิกดกด กด ฮันแน่ รู้นะว่ายังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้ รออะไรอยู่ท่านผู้ชมทางบ้านกดดิกดกด กด โอเค innocent เป็นเบคอนธรรมดาเศรษฐใจดี รออะไรอยู่กดดิกดกด กด ไอ้คอมโมเดวี ใครเป็นฆาตกรบอกมาดิบอกบอกมาบอกไฮ ไม่ฮะไม่เอามา ยิงมั่วมาดิ ว้า โอ้ย อ่า อืม หาอยู่ งานตายหอบเลยโอ้ย มีคนใส่เสื้อกบเลียนหลามด้วย อยู่ไหนนะ เนี่ยคนเนี้ย เสื้อกบเลียนหลามด้วย เนี่ยคนเนี้ย ใส่เสื้อกบเลียนหลามเมื่อกี้เห็นอยู่ ไหนนะ เมื่อกี้เห็นน่ะใส่เสื้อกบเนี่ย อันเนี้ย เย้ กบเลียนหลามสวมใส่กบเลียนหลาม เอาว่ามีคนใส่เสื้อกบเลียนหลาม เอาว่ามีคนใส่เสื้อกบเลียนหลาม เจ็ดเอาว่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 า เค เอฟ ซี ไม่ เค เอฟ ซี โอเคหิวเงินนะโอเคเชอริฟตายตรงนู้นนะเอา ลาบู
ทำไมมันเข้าไปนอนตายนะพลอยถามว่าอะไรนะที่ทุกคนนี้ไม่เกลียดดม
อย่าเห็นคนใส่เสื้อกบเลียนหลาม กบเลียนหลาม ใส่เสื้อกบเลียนหลาม มาดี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 ยิงให้โดนนักเกมยิงให้โดนมาดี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  ฆาตกรอยู่ด้านล่างฆาตกรอยู่ด้านล่างฆาตกรอยู่ด้านล่างฆาตกรลงมาแล้ว โอ้ย มีคนใส่เสื้อกบเลียนหลาม เย้